ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ใช้ KIA EV ห้า นะฮะ จากปัญหากินซ้ายของผมนะครับ ก็อ่าอันนี้ผมจะ wrap up แรก ๆ เลยจะได้ถ้าท่านใดรีบๆ จะได้ไม่ต้องดูคลิปทั้งหมดนะฮะ อาการที่พบเนี่ยก็คือปล่อยมือแล้วกินซ้ายอย่างเร็วนะฮะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าตอนรถตรงๆ แล้วปล่อยมือเนี่ยพวงมาลัยจะขยับหนีมือไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องคอยฝืนพวงมาลัยตลอดเวลาขับไปไกลเนี่ยเมื่อยมากนะฮะ แก้ปัญหาครั้งที่ หนึ่ง และ สอง ไม่สำเร็จเนี่ยแล้วผมก็เลย feedback ไปที่ KIA Thailand เนื่องจากเข้าใจว่าทางศูนย์เนี่ยก็ตันแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ศูนย์เรียกเข้าไปเป็นครั้งที่สามนะครับ โดยที่ทดสอบกับช่างที่ศูนย์เนี่ยเอาที่ที่วัดองศามาวางหน้ารถด้วยว่าถนนมันเอียงเท่าไหร่อ่ามันจะแจ้งเป็นตัวเลขครับว่าอ่าเอียงเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดไม่เกิน สอง หรืออยู่ใน สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นถนนปกติของเมืองไทยเนาะนะครับ แล้วก็เมื่อทำการทดสอบเนี่ยพบว่ารถกินซ้ายจริง ช่างก็ด้านหลังผมเนี่ยที่ test กัน สาม คนนะฮะที่ไปด้วย สาม คนเนี่ยก็ทำการถ่ายคลิปเพื่อส่งส่วนกลางนะฮะแล้วก็นำรถเข้าไปแก้ไขตั้งค่าตามที่ส่วนกลางส่งให้เมื่อวันที่ หก ที่ผ่านมาวันนี้วันที่ สิบ นะโดยระหว่างวันเนี่ยให้ อี วี ห้า ตัวสีดำเนี่ยของศูนย์มาใช้นะครับ วิ่งมาประมาณ สามพันหกร้อย สามพันห้าร้อย อ่า สามพันห้า สามพันห้าร้อยกิโลนะครับ ของศูนย์มาใช้ แล้วก็ผมก็ขับไปกินข้งกินข้าวอย่างนี้ พบว่าอาการที่กินซ้ายที่เจอในรถผมเองเนี่ยไม่มีไม่มีในคันนี้เลย ต่างกันชัดเจนนะครับเราจึงเริ่มมีหวังว่า เพราะว่าเรามีอ่ารถที่เปรียบเทียบแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่ช่างแก้ไขตั้งค่าเสร็จประมาณบ่ายสามกว่านะ ไปถึงประมาณสิบโมงอ่าก็ได้ลองกับช่างโดยการวิ่งกลับไปกลับนะครับรังสิตกับเจเล้งดอนเมือง ก็พบว่าอาการกินซ้ายเนี่ยหายไปแล้วนะครับ แล้วขับจากรังสิตมานครปฐมเนี่ยก็พบว่าอาการหายไปแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดว่าช่างทำการ feedback ไปที่ KIA Thailand จริงๆ แล้วก็ชี้แจงปัญหา แต่ผมก็เข้าใจนะว่ามันก็มีการ miscommunication กันระหว่างที่ dealer กับทาง center นั่นแหละนะครับ แต่ก็โอเคที่ผมมาทำคลิปในคืนนี้เลยอ่ะวันที่ สิบ นี้เลย เพราะว่าก็อยากให้คนที่รถกินซ้ายแล้วก็อาการที่เหมือนกับคลิปของผมเนี่ยฮะก็เข้าไปแก้ไขนะครับ ที่ผมเข้าไปแก้เนี่ยคือรังสิตนะครับ สาขารังสิตถ้าท่านไหนที่จะไปแก้เนี่ยก็เดี๋ยว follow ไปตาม แต่ว่าก่อนที่จะไปแก้ไขครับ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอก่อนว่าอาการรถของท่านเนี่ยเหมือนกับอาการรถผมไหมนะครับ อ่าอันนี้คือปัญหาที่พบนะครับ
อันนี้นะครับ ปิดปิด lane keep นะฮะ เวลาผมขับเนี่ยผมต้องรั้งพวงมาลัยไว้ตลอด ถ้าไม่รั้งเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สังเกตได้ไหมครับว่าพวงมาลัยดิ้นหนีเลย
ไม่รั้งเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่า ดิ้นหนีเลยฮะ แล้วก็รถเอียงเลย
เห็นไหมครับว่ากิน อันนี้ก็ถนนใหม่ๆไม่ได้เอนนะฮะ
กินไปเลย แล้วก็เป็นเป็นหลายถนนเกินครับ
คือถ้ามันเอนมันจะเป็นเอนอย่างนี้เลยเปล่า เพื่อนทุกคนเป็นอย่างนี้ไหมฮะ เนี่ยผมจะต้องรั้งไว้ตลอดนะ
อ่า
อ่า อันนี้คือจับเพื่อให้ตรงๆนะครับ แล้วปล่อยปึ๊บ ปล่อยเอ็น ปล่อยเลยไปเดี๋ยวเป็นยูเทิร์นอ่า เนี่ยครับ
อ่า
ของคนอื่นเป็นอย่างนี้ไหม
อ่า นี่คือปัญหาที่พบครั้งแรก แล้วก็หลังแก้ไขครั้งที่หนึ่งนะครับ
เส้นอยุธยา อ่า นี่นะครับ โอ้ สัมเส้นอยุธยาบางปะอินนะครับ ลองปล่อยมือดู
อ่าพอปล่อยปุ๊บเลี้ยวซ้ายกึกทันทีเลย แล้วก็ดูนะครับ
ซ้ายไหมฮะ จะลงดงแล้ว
ลงข้างทาง
อ่าลองดูเลนซ้ายดูนะครับ
คืออันนี้มันวิ่งความเร็วสูงมันก็จะยิ่งลงเร็วเลยนะครับ แต่ความเร็วต่ำเนี่ยก็ลงลงเหมือนกันแหละผมว่าลงเหมือนกัน
ก็ออกขวาเห็นไหม
นะครับ แล้วก็ พอหลังจากที่ผมได้รถ test มานะครับ เขาให้รถ test ผมไปกินข้งกินข้าวนะ ดูเอาแล้วนะ
โอ้ สัมผัสแรกนะครับ พวงมาลัยสัมผัสแรกเลย ซ้ายขวาเท่ากัน นะครับ หมายถึงเท่ากันยังไงนะฮะ ก็คือเวลาผมควงขวาเนี่ย มันจะกลับมาอย่างนี้ แล้วซ้ายมันก็กลับมาอย่างนี้ เท่ากันครับผม โอ้โห
อ่า อันนี้ก็คือดูพวงมาลัยซ้ายขวามันเท่ากันแล้ว แล้วก็ตอนวิ่งครับ
โอ้ นี่ครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ปล่อยแล้วก็นิ่งเลยครับเนี่ย
อันนี้คือรถเทสนะครับ
ปล่อยแล้วต้องนิ่งเลย มันต้องแบบนี้ครับ
อ่า แล้วพอหลังที่แก้ครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ตอนแรกก็ไปเทสกับช่างแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปมา ช่างเขาถ่ายคลิปไว้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวดูหลังแก้นะครับ
อ่า โอเคครับผม เปิด lane keep นะครับ เปิดล็อกพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ อ่ะ ความเร็วเดี๋ยวผมเหยียบเองแล้วกัน
อ๋อ อันนี้ผมเปิด lane keep เพื่อทดสอบ เออ อีกเรื่องนึง ถ้าคุณแก้ไขแล้ว แล้วเวลาใช้ cruise control แล้วก็แบบว่าล็อกเลนอ่ะ มันจะนิ่งขึ้นเยอะครับ อันนี้สำคัญไม่อันตราย
อันนี้นะครับ คือในมือเนี่ยตอนนี้ผมไม่ต้องรั้งเลย แค่ประคอง ซึ่งมันควรเป็นแบบนี้แหละครับ
อันนี้รถผมแล้วนะ
แค่ประคองเนาะ แล้วเดี๋ยวลองปล่อยดู น่ะ ไม่กินซ้ายนะครับ นี่
อ่า อันนี้ถนนเอียงซ้ายหน่อยๆด้วยนะ เพราะว่าวิ่งขวาสุด
อ่า ยังอยู่ในเลนอยู่นะ
เส้น
เลนคีปไม่ได้เปิด
ปทุมอะไรสักอย่างอ่ะที่กลับนครปฐม
เอ้ยไม่ได้ปิด เออไม่ได้เปิดนะครับ นี่ มันต้องประมาณนี้ครับ
คือพวงคือพวงมาลัยเราอ่ะ มันแค่ต้องประคองเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องล้าง ไม่ต้องดึงเหมือนคลิปแรกที่ผมพบนะ มันต้องล้างตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ตอนเนี้ย อ่า จากที่ทดสอบจากรังสิตกลับมาเนี่ย ก็คือปกติแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นอีกก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ ไม่เป็นไม่ได้เป็นเรื่องพวงมาลัยอะไรแล้วนะครับผมก็ถ้าใครมีปัญหาที่เจอเหมือนคลิปผมเนี่ย ยังไงก็ลองปรึกษาที่สาขารังสิตดูนะครับ อาจารย์อ่าช่างที่อ่าช่างเนี่ยชื่ออาจารย์กิตินะครับ คุณกิตินะลองดูนะครับ แต่ว่าก็เน้นย้ำนะว่าอาการให้เหมือนผมเลยนะครับ หรือว่าอาการอื่นๆก็ลองไปปรึกษาแกดูก็ได้นะครับ